ผมยังไม่เอา Quinn สามใบ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำ deck อื่นอีก Quinn อ่ะไม่สามได้ แต่ Miss Fortune ยังไงก็ต้องสาม เล่นเอาเก็บ deck ต้นเกมไว้ เอ้ยเก็บการ์ดต้นเกมไม่ใช่เก็บ deck ต้นเกม ไฮกัน มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร Miss Fortune ผมว่าน่าจะฟาร์มแรงได้ง่ายอยู่ตัวเนี้ย อ่า แต่ไม่มีเล่นมือแรก ยากอยู่เนี่ย อ่าฮ่า แทนที่มึงจะขึ้นมาตัวแรก
There's nothing to fear.
ย่อนจริง เราบล็อกเขาไม่ได้ เพราะว่ามันติดไอ้นี่ครับ ติด Fearsome ก็คือจะบล็อกได้แค่แมงมุมที่มันถูก summon ออกมา แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่า deck เอลิสมันปั๊มแมงมุมหนักอยู่แล้ว เนี่ยเป็น deck ตีน่านะครับ นี่เป็น deck ตีน่าที่ แบบ กองทัพแมงมุมมหาศาลเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ต้อนรับตอนนี้เราก็อยู่ใน deck Quinn Miss Fortune นะครับ การแมงมุมนี้ได้ เราต้องฆ่าแมงมุมถ้าเขาถ้าเราฆ่าได้นะครับ เจอ deck พวกนี้
So young.
Champion lock in เลยครับ จ <laughs> ริงๆเราบอกไปแล้วตอนก่อนแล้วนี้ ผมได้ตัวที่โคตรมีประโยชน์ที่สุด ที่ได้มาแล้วต้องน้ำตาไหล ลุงบลอมยังไงล่ะ
How can Braum help?
น้ำตาจะไหลมากๆ
Nest. Hatch. Feed.
ลาก ไอ้นี่มากินได้ เพราะว่าไม่มี vulnerability แล้วก็ตัวนี้จะ buff ให้กลายเป็น สามสาม ตัวไฮกันก็จะสามารถที่จะฆ่าเอลิสได้ ถ้าเขาใช้อะไรสักอย่างผมจะใช้ Single Combat เพื่อที่จะฟาด ฟาดแบบ fight ต่อสู้กันทีหนึ่งครับ แต่ว่าไอเนี่ยข้อเสียมันจะมีอย่างเดียวคือมันจะหักลบเลือดเหมือนกับการ strike โจมตีปกติ อ่ะ ดูว่าจะทำให้เอลิสรอดยังไง ดิวหนึ่ง แค่นั้นเหรอ แสดงว่ามีเอลิสอีกตัวแน่เลย
Tribute to the Spider God.
จริงๆเราใช้ Single Combat ก่อนได้นะ เพราะว่าถ้าผมใช้ Single Combat ก่อนอ่ะ ผมจะตีเขาก่อนที่จะ deal damage โอ้ยไม่ดิ เพราะว่าตีปุ๊บ deal damage อยู่ดีนี่หว่า ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ลืม เฮ้ย ลืมลงไปนี้ ไม่ตายเลย misplay แบบไม่น่าให้อภัยอีกแล้ว อ่า แต่รู้สึกว่าดีแล้วที่ไม่ได้ลงไปหรือเปล่าวะ ไม่ต้องรีบลงก็ได้ เนี่ยผมเกลียดแมงมุมอะครับดูดิ ยูเยีย มันหยีอะ ดูดิ ผมก็ยังคงพูดวันนี้ว่าผมเกลียดแมงมุม หยีเกิน ผมจะฆ่าให้หมด ผมไม่ยอมคือ damage damage หนึ่งอ่ะมันก็มันก็รับได้อ่ะแต่ผมไม่รับดีกว่าว่ะ มันหยีอ่ะ เออเนี่ยโดนต้องหกเลยนะ อย่างหยีอ่ะน่าจะลงอันนี้ไปไม่งั้น เฮ้ย ขอ Miss Fortune จริงๆนะถ้า Miss Fortune ขึ้นนี่เราง่ายไปแล้วนะผมยังไม่ขึ้น มึงอีกแล้วเหรอ What เพิ่งฆ่าไป แมงมุมหรือแมงสาบวะเนี่ย แมงสาบแน่ๆอันเนี้ย จริง ผมว่าใช่ โอ้โห สุดยอดจริงๆ มีครับมี โอ ที เค ครับ จะให้เพื่อนตอนไหนก็ประมาณห้าประมาณห้าทุ่มเนี่ยเราจะเป็นเวลาที่ปล่อยแอดเพื่อน
Protect and strike.
เกลียดแมงมุม มันยัวเยี้ยเกิน แล้วตัวมันเยอะครับ แล้ว Miss Fortune ผมไม่ขึ้นไงถ้า Miss Fortune ผมขึ้นอ่ะไอ้แมงมุมกระจอกพวกเนี้ยไม่ได้กินผมหรอก ขอแค่ Miss Fortune ขึ้นอ่ะจบเลย โอ้โห ผ่าน Quinn มาได้อยู่
I'll stop you.
สี่ damage ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
My duty's done. We Demacians are no easy prey.
ไอ้พวกแมงมุมกระจอกเอ้ย จบ turn ไปก่อนถึงแม้ว่า mana จะใช้ไม่คุ้มก็เถอะ
Come on, you big grouch.
ผมต้องตั้งบอร์ดให้แบบ ให้สู้เขาให้ได้ก่อนอะ
Just like Honey Thresher Geese.
เราตีด้วย unit Scout นี่คือความสามารถ Scout นะครับทุกคน Scout คือความสามารถที่เราจะได้ Attack Token มาโจมตีใช้อีกรอบหนึ่งเมื่อเราโจมตีด้วย unit Scout เท่านั้น สังเกตว่าถูก ถูกหรือเปล่าคือดูตรงนี้ครับถ้าขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบ Scout เป็น Attack Token แบบมีปีกอย่างนี้คือถูกต้องนะครับถ้าคุณเอาตัวที่ไม่มี Scout ไปตีด้วยสัญลักษณ์นี้จะไม่ขึ้นนะครับ โอ ที เค ก็มีแต่ฟิโอล่านั่นแหละครับที่ฆ่าศัตรู ภายในทีเดียว ทำลายศัตรูทิ้งอ่ะ
Who's on top of the bounty board today?
อืม มา เดี๋ยวเราลากตัวนี้มากินลากอ่าให้ตัวนี้กิน อ๋อหลายตัวเนาะ
Don't stand in my way.
ไม่เป็นไรทำกันอย่างนี้เลย อืมมา ผมต้องฆ่ามันให้ได้เยอะที่สุดอะไอ้พวกแมงมุมบ้าเนี่ย เกลียดเกลียดเกลียดจัดเลยแมงมุมเนี่ย เกลียดแบบทนไม่ไหวแล้ว Quinn จะตายเหรอ ไม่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 ให้ Quinn ตาย ติดเป็นแก๊ปแต่ไม่เป็นไรครับเราทำ damage ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมไม่อยากให้ Quinn ตาย Quinn ตายผมเล่นยาก แล้วไอ้นี่บวก attack ตลอดด้วยนะ ดูดิ เดี๋ยวเอาลงตัวเนี้ย โอ้โหนี่ขนาด worst case ที่ Miss Fortune ผมไม่ขึ้นนะมันยังพอเล่นได้ แต่มันก็เยอะเกินอ่ะแมงมุมอ่ะอย่างน่าเกลียด
That's far enough.
ต้องยอมอ่ะต้องยอมรับ damage น้อยลงอ่ะคือต้องยอมเอา Quinn ไปบล็อกอะครับ คืออันตรายผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆอันตรายที่ว่าเนี่ยมันคืออันตรายในเรื่องที่แบบ ว้าว อันตรายในเรื่องที่ damage อะครับบางทีอะเขาอาจจะทะลุ damage มาแบบฆ่าเราได้เลยอย่างเงี้ย ก็อันตราย มันไม่ได้มันต้องลดความเสี่ยงให้มากที่สุดอะเท่าที่จะทำได้อะ ทีโม่ไม่เล่นครับเคยเล่นไปแล้ว แล้วก็เฉยๆถ้าอยากดูก็ไปดูคลิปใน channel แล้วกันนะฮะมีทีโม่ลงไว้ให้ เอาตัวนี้ตีเอาตัวนี้ตี อ่ะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าสมมติว่าคุณเอาตัวอื่นที่ไม่ใช่ Scout ไปตี เห็นปะ Attack Token ที่มีคำว่า Scout จะหาย อันนี้ Attack Token ที่มี Scout ยังอยู่นะครับ เนี่ยแหละ ผมไม่จำเป็นต้องเอาเอาอันนี้แล้วกัน จริงๆเอามาหรือไม่เอาก็มีค่าเท่ากันผมไม่เอา Quinn ไปตีเพราะ Quinn ไปตีตายครับ ถ้าเราจมสั่งโจมตีอีกที Quinn จะ level up เมื่อถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยลง Quinn ไปตีด้วยตอนนี้เราต้องป้องกันไปก่อน พยายามแบบเคลียร์เคลียร์ให้มันตายอ่ะเนี่ยถ้ามี Miss Fortune มัน easy ไปแล้วไอ้พวกมุมพวกเนี้ย มันจะโดน Miss Fortune ยิงทิ้งหมดเลย โอเค เหนื่อยนี่อีก ค่าเพื่อจั่วสองโอเค ผมชนะนะ ชนะแล้ว เพราะว่า Attack Token ผมได้มาอีกรอบนะครับ จากผลของสเกลผมจะตีได้
Scouting ahead.
เฮนชิน
My aim.
แปลงร่าง
Our time to shine, Valor.
แล้วก็ สังเวยเออไม่ใช่สังเวย summon Quinn ออกมาครับไอ้ summon Valor ออกมาเป็นเหยี่ยว เหยี่ยวตัวนี้จะ challenge ตัวที่ Attack สูงที่สุดอัตโนมัตินะครับ ตายสักทีไอ้พวกแมงมุม ผมว่าผมต้องเล่น deck นี้ไปสักพักหนึ่งอะจนกว่า meta แมงมุมยัวเยี้ยพวกนี้จะหาย เจอกับ deck ตีหน้าเหมือนกัน Turn ที่สอง ลงอย่างเชิงไปก่อน จริงๆอยากลงตัวนี้แล้วแบบ ตุ้มตุ้มตุ้มเลย แต่ว่าอย่างเชิงไว้ก่อน
Everything's better. Hold up.
บล็อกด้วย what ต้องไม่บล็อกดิ เออ ไม่มีครับ ไม่ได้รางวัลเพิ่มเติมแค่ได้ little bit อี เอ็กซ์ พี มากกว่า normal แค่นั้น
Pledge yourself to the shadows.
ดิออดเปิดรับด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ แต่ผมไม่ไปนะ <laughs> ให้คนอื่นไป เดี๋ยวเราจะให้ barrier กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ single combat ใส่เซต จริงๆ น่าใช้ single combat ก่อนนะแต่ผมไม่อยากให้ตัวมันตาย เดี๋ยวมันตายอ่ะ
Shadows cut deep as any weapon.
อืม แต่เราก็จะโดน damage ห้า damage เจ็ด damage การไปบล็อกเป็นการ เป็นการเข้าทางเขาครับ บล็อกแล้วเข้าทาง คือเขาได้ตีฟรี
The Order.
โอเค เพราะตัวนี้มันเป็นตัว ephemeral ยังไงมันก็ตาย เราเล่นอย่างนี้ดีกว่า
My steel is yours.
เล่นแบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลย ไม่เป็นไร ได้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  เรามีตัวนี้อยู่ดี
Success gets noticed around here.
เหลือมานาสามยังพอเล่นได้อยู่ครับ แชมเปี้ยนผมไม่ขึ้นสักตัวเลย อยากได้แชมเปี้ยนว่ะ เบื่อแมงมุม เอางี้เลยเหรอ ใช้ดีกว่าครับ การโดนสาม damage มันก็ไม่ได้เยอะแหละแต่ว่า มันเริ่มเยอะ มันเริ่มเยอะ ไม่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 จังหวะเนี้ยจังหวะนี้ก็ถูกที่เราสามารถ buff พลังโจมตีแล้วไอ้ตัวเนี้ยจะไม่ทำงานแต่ว่า ผมมองว่ามันไม่คุ้มไง เนี่ยอย่างเอาไปใช้จังหวะเนี้ยคุ้มกว่า เนี่ยเขาตายฟรี เนี่ยผมว่าจังหวะแบบเนี้ยคุ้มกว่าคือมันเป็นแค่ตัวเล็กๆน้อยๆอ่ะในช่วงต้นเกมอ่ะบางทีปล่อยได้ก็ปล่อยครับเนี่ยอย่างเอามาใช้จังหวะตอนเนี้ยผมโคตรคุ้มเลยนะตัวผมว่าโคตรคุ้มเลยเพราะนอกจากเราจะฆ่าเขาได้แล้วเรายังแบบไม่ตายด้วยอ่ะ แล้วเป็นตัวที่ stat สูงด้วยนะครับ stat สี่สี่อ่ะ ฟิโอรา barrier พอได้แหละแต่ผมมักจะเห็นเป็นฟิโอรา คู่กับ แกเรน
Nothing can stop me. Time to get rowdy.
ห้าห้าว่ะ
Honor guide me.
ตีให้หมดเลยครับ ถ้าเอาฉลาดนะครับห้าห้าบล็อกสี่สี่หรือไม่ก็ห้าห้าบล็อกสามสอง
It's too late.
อันนี้คือฉลาดที่สุดแต่เขาก็จะลดเลือดเหลือหนึ่ง turn ต่อไปผมจะโดนห้า damage อันนี้บล็อกได้เราเอาตัวนี้ไปบล็อกได้ สบาย อ่านี่มี challenge ไอ้หนูนี่ยังโกงสี่สี่ยังมีสี่สี่อีกใช่ครับแต่ตัวเนี้ย เวลาผมเล่นน้องปลาผมก็กินมันครับ <laughs> ผมก็แค่กินมัน ไม่ยาก just eat เพราะว่าการกินมันคือ obliterate last week ไม่เกิด stun เหรอ ต้องยอมก่อน น่าจะตีหมด แล้วก็สามสองบล็อกสามสอง Spell Burst มีข้อดีหลักๆอย่างหนึ่งมากเลยนะครับคือ deny ทำอะไรไม่ได้ เพราะ deny จะ deny ได้แค่ fast slow และ skill เท่านั้น ผมเปลี่ยนใจแล้วผมทำให้ตัวนี้รอดดีกว่า กะรอเขาใช้การ์ดก่อนนั่นแหละครับ รอเขาใช้การ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเผื่อจะ buff อะไรสักอย่างเราได้ buff แบบนี้สวน เจ็ด damage หนักอยู่ ชนะแล้วครับ ถ้าเขาไม่มีตัวลงเพิ่มนะ ถ้าเขาไม่มีตัวลงเพิ่มนะชนะแล้ว
I suppose.
เพราะการเก็บตัวนี้ให้รอดไว้เลยทำให้เราชนะได้ yeah เนี่ย deck ตีน่ามันจะตึงๆ มันจะตึงในเรื่องของแบบ damage จะพอไหมจังหวะนี้จะดีไหมจังหวะนี้เราลองใจเขาดีไหมหรือเราควรตีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย การลงเพื่อลองใจมันสำคัญนะครับเล่นเพิ่มแล้วกันไป งบของรอเมตาดิ้งดีไหมแล้วแต่ความต้องการแต่โดยความเห็นผมนะอยากเล่นอะไรอ่ะ ลองดูลองศึกษาดูถ้าใจมันบอกว่าเฮ้ยกูจะเล่นก็ไปให้สุดเลยครับ ไปเลยครับ ยาโอ number one นี่หนึ่งในตัวอย่างของคน <laughs> ของคนที่ ใจรักอ่ะก็ใจมันรักอ่ะ ส่งอะไรไม่ได้ครับ เอื้อ หนึ่ง damage เสียงตีมันก็สะใจเหลือเกิน
Success gets you noticed around here.
ใจผมอยากลงใบนี้มากกว่าแล้วก็เอามาแบบ เผื่อมีเอลิสแล้วเราค่อยลงอันเนี้ยแต่ถ้าเราลองคิดไปคิดมานะครับ turn สามผมจะลง Miss Fortune มันก็ไม่คุ้มสิถ้าผมฆ่าตัวนี้ไม่ได้จริงปะหรือแบบมันก็ไม่คุ้มสิถ้าเกิดอะไรสักอย่างขึ้น
Time to make some coin.
นี้ดีกว่า แมงมุมอีกแล้ว น่าจะเล่น deck control ป่าวะคนเนี้ยเล่นแอนิเวียกับทรีนาแมเป็น deck control
This land is ours.
ผ่าน ไม่ลงด้วย เพราะผมจะรออย่างนี้ครับ
Not my first gunfight.
ผมเกลียดตัว tough ครับมันทำให้ Miss Fortune เราดูแย่ครับ เหมือนเดิมครับ Miss Fortune อะ tough ปุ๊บไม่
No prey.
ไม่สู้ ถ้า tough ไม่สู้ แต่ถ้าไม่มี tough เจอกัน มันกันฟรีๆอ่ะมันบล็อกแบบโอ้ยน่ารำคาญฆ่าได้ฆ่าครับไอ้พวกตัว tough เนี่ย
You point, I shoot.
ปืน Miss Fortune ยิงแล้วไม่ส่งผลนะอย่างงอน เร่อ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  ติดเป็นแก๊ปแต่ไม่เป็นไรเพราะผมจะเคลียร์ ทีเนี้ยไอเนี่ยตัวปัญหาครับ เกลียดเกลียด ไอเนี่ยผมจะไม่บล็อกให้ตาอ้า
I've got your back. Worth my while.
อืมผมสวนยับอ่ะ ส่วนให้มันตายดีกว่าไอ้พวกนี้ตัวมัน สู้ยาก ทีนี้เราได้เราได้ damage ฟรีหมดเลยนะ อ้าเกลียดใบนี้ จั่วสองฟรี เกลียดจริง ผมว่าผมจะลง Quinn
I ought to show you the sights of Bilgewater.
เพราะถ้าเขาลงอะไรมาสักตัวหนึ่งใช่ไหม
Fine. The smell
ผมจะใช้วาล่อดึงไอ้ตัวนั้นมา
on the other.
แล้วก็ตีพร้อมกับ Quinn เราจะได้หนึ่ง damage ฟรีจาก Miss Fortune อ่า something like that นั่นแหละ something like this แล้วก็เอาความสามารถ scout ติดมา
Love ya.
แล้วก็ตีอีกรอบด้วยสองตัวนี้
Honor guide me.
ถ้าเอาตัวเนี้ยหรือเอาตัวเนี้ยไปตีอะครับ ตายครับ โดนบล็อกตาย อ้าว บล็อกนี้ผมก็ชนะดิ อ้าว คุณบล็อกนี้ผมก็ easy ดิ
Son of a...
โอ้โห เขาน่าจะบล็อกฝั่งนี้ด้วยซ้ำเขาไม่น่าบล็อกตรงนี้เลย เหมือนเขาบล็อกให้ผมอะบล็อกให้ผมชนะ อะไรวะเนี่ย ลงนี้ก่อน challenge โดนจับแล้วโดนปลาดีฟกินจะได้ตัวจับคืนไหม เดี๋ยวผมไปอ่าน text ใหม่ให้แป๊บหนึ่ง ถ้าบล็อกแล้วใช้ back to back รอดนะครับ แล้วเราผ่านไปก่อน รอใช้ back to back ผมต้องคิดอยู่ว่าเขาน่าจะมีการ์ดใบหนึ่งที่แบบ เมื่อเพื่อนตายแล้วจะ deal สาม damage อะ เฮ้ยแต่ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะใช้กับ Quinn หรือเขาจะใช้กับ Miss Fortune เพราะว่าถ้าตัว Quinn โดนตี Quinn จะเลือดเหลือสาม Quinn มีโอกาสตายได้ Miss Fortune ก็มีโอกาสตายได้ อ่ะเขาไม่มีจบชนะ ชนะแล้ว
Still heart steady.
ชนะแล้ว โอ้ยจริงๆตีหมดผมก็ชนะนี่หว่า
That's Captain.
เออจริงตีหมดผมชนะแล้ว อ่าโอเค เป็น misplay ที่ไม่น่า misplay เท่าไหร่เป็น misplay ที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นว่ามัน misplay นะ คือตะกี้เลือดเขาเหลือสิบเอ็ดใช่ป่ะแล้วเราอ่ะเอาทุกตัวไปฟาดอ่ะเราชนะแล้วการเอา Quinn ไปตีก่อนอ่ะมันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเขาอ่ะสามารถลงอะไรได้กลับถ้าเขามีการ์ดเคลียร์บอร์ดพังสนามทั้งสนามอ่ะเราก็ตายเลย Ruination นะครับ ทั้งหมดทั้งสนามเราตายไปเลยก็จะทำให้เราแพ้ติดกับการใช้ scout เกินไปก็ไม่ดี